อ่า สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาพบเก้ากับเจ้า SUMITOMO ครับ เอส เอช หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ มาขุดตอครับ ตอใหญ่มากครับผม รากลึกมากครับ ขุดออกวงกว้างยังออกยากครับ ดูครับ เฮ้ย ใส่มาตรฐานครับ สำหรับเอ่อเอาไปทำธุรกิจรถแมคโครครับผม SUMITOMO ตัวร้อยสามสิบ มาดูครับว่ามันจะขึ้นไหมครับ เอ้ย รถยกเลยครับผม ขุดออกวงกว้างยังไม่ขึ้นเลยครับ แสดงว่าตอใหญ่มากครับผมเราจะขึ้นนะครับ จะขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วครับผม แรงดีครับ บุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม ค่ายนี้มีรถใหญ่ก็มีครับ สองร้อยก็มี เจ้า SUMITOMO เหมือนเดิมนี่แหละ ที่ผมถ่ายคลิปลงก่อนนะครับ ก็ใช้ตัว SUMITOMO นี่แหละ แต่ตัวนั้นจะใหญ่กว่าครับ ดูครับขึ้นนะครับ เอ้ย ครับ เพื่อนไหนเอาขึ้นไปใส่ไม่ได้บอกเจ้าบ่ห่วยเอาเอาไปนี่ก็ได้ ครับผมขุดออกวงกว้างถมคืนครับ <laughs> เอาดินลงคืนครับ รุ่นเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายไม่เล็กเกินไปครับ ไม่ใหญ่เกินไปขนย้ายง่ายครับ ก็แรงด้วยครับผม บุญประเสริฐรุ่งเรืองครับ สามารถติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม แปด ครับผม บุญประเสริฐรุ่งเรืองครับ ค่ายนี้ใหญ่จริงครับ มีรถใหญ่รถเล็กรถสามารถติดต่อได้ครับ ติดต่องานได้ครับผมดูครับจะเอาขึ้นจะเอาขึ้นจากหลุมนะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่จริงครับ โอ้ย ขึ้นยากใหญ่จริงครับตัวนี้ ดูครับ บุญประเสริฐรุ่งเรืองครับ สามารถติดต่องานได้ครับที่ผมพูดเบอร์ไปนะครับ ดูครับ อ่าย้ายเปลี่ยนทิศ ขุดออกมาก็ถมกลับเหมือนเดิมครับ รถลำรถแมคโครมีครบครับสามารถติดต่องานได้ครับ บุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม ดูครับดูครับ ตอใหญ่มากครับผม ใช้เวลานานหน่อยครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้สะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับโอ้โห เรียบร้อย ดูครับ ต้นไม้ใหญ่ครับใหญ่มากครับ ก็ขุดหลุม แล้วก็ถมกับที่เดิมครับ แต่ว่าคนขับก็ฝีมือนะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับผมเพราะว่าตอก็ขนาดใหญ่เนาะกว่าจะใช้เวลาขึ้นก็ นานอยู่ครับผม อ่ะโอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตาม อ่าช่องยุคคนต้องสู้ครับ ขอบคุณมากๆครับผมโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ